มาลบอยู่ชายแดน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนครับ
ชนะแสนคำแม้นยึดเมืองนอมาไว
ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ อ่าสำนักงานบ้านพักครับผม
้ ชนะแสนคำแม้นยึดเมืองนอมา
วันนี้ก็มานะครับ เบิ่งเข้าเจ้าซ้อมล่ำครับผม
ไว้ ขุนแผนเลยมาได้เล่าทองมาเป็นคู่แนวนิสัยเจ้าสู้บอกเคยแพ้แก่ผู้ใด
พอดีนั่งจะเข้าหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบองไปอยู่กับเพื่อนครับผม
มีความรอตั้งไว้
ไม่ได้รับน้ำมูอะ
ผสมใส่
มาครับ
ด้วยค่าลม
ใส่ว่าเจ้าจะเป็นคุณแผน
เอ
เป็นคนสร้าง
เออเคยคุณสร้าง
คนสร้างให้อดีเป็นแท้ครับพี่น้อง
มีวิชาอาคม
เพราะเพราะเหตุผลอย่าง
เพราะเมื่อกี้ครับไปอ่านเบลหลอดยานทั่วโลกกลางเวทีครับ
เสน่ห์แหง หนอแดงเออกาเออ
อะไรเอาเอาอดีเป็นแท้นะครับพี่น้อง
คลิปนี้ในห้องเพลงมึง
มาครับ
เพราะ
เสียงบ่ดี
เอ้ย เสียงดีเยอะล่ะ
ลาวทองเอ๋ย
ล่ำคุณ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 สร้างให้ได้ฟังเนี่ยสักท่อนหนึ่ง
นับตั้งแต่อายขุนแผน มาลบชนะ
แล้วก้าวถึงหมอขุนสร้าง
มาลบชนะพอแสนคำแม่นพอเจ้า
ผู้เอวบางล่างสง่า
ตั้งแต่นั้นพ่อเจ้ากยกเล่าท่องน่ะเป็นเมียอาย
ปานลาเบรกหน่อย ตัวข่อยยอหลาย
นี่กระโดนแล้วเด้ ที่อายนั้นบ่ได้เมื่อบาน
เดี๋ยวเบิ้งได้หัวหอดไทยมีแต่บอลเป็นตาจ
อายว่า
ี
สิพาเจ้า
น
เมื่อนำสเดเล่าท้องเอ๋ยเจ้าว่าจังไดสันเด
แจกเบอร์โทรจนวินเนี่ยพวกผู้ชายและนั่งคน
นี่
พวกผู้สาว
แล้วว่าโอ้นอพิษ
และน้ำคนเออเออเออ
เจ้าสิกินอิหยังกัน
เอา
ฮ่าฮ่าฮ่า
กะล่ำเลยด้วย
พี่ปิงเจ้าสิกินอิหยังกันเมนูว่าสิเหมาอันยำให้พันหนึ่ง
เอาก็ดีแล้วเนาะ
สั่งเลยว่าซั่นสิกินอิหยัง
โอ้ย
เอา
กินยังไปช่างแม่
ไปเวียเยียงเอา
เอาก็กินน้ำกันเลยเนาะเฮา
นี่กันนะเอาลงแล้วกันนะ
เออ เอาเราเรื่องเกี่ยวกัน โอเค
ขอบคุณแม่นกครับผม
ขอบคุณแม่นงครับผม
ครับขอบคุณคุณแม่นก
ขอบคุณแม่นกน้ำครับอืมอ่า อ่าใจย่ำให้ทีมงานพันหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้ย ขอบคุณแม่นกหลาย
ขอบคุณครับผม
ๆสอนสอนล่ำเนี่ย
ดี นะ
สอนล่ำเนี่ย
เอา
อ่าท่อนแรก
แล้วก็ถึงหมอขุนสร้าง
และก้าวถึงหมอขุนสร้าง
ผู้เอวบางล่างสง่า
ผู้เอวบางล่างสง่า
ปานาลาเบรกหน่อย
ปานดาราเพกหน่อย
ตัวข่อยนี่รอหลาย
ตัวข่อยได้รอหลาย
เดี๋ยวบางเรื่องว่าหอดไทย อ่า
โคแมนวะเอกลักษณ์เจ้านะ
เดี๋ยวบางเรื่องว่าหอดไทยมันเรื่องว่าหอดไทย มีแต่บันเป็นตาเจน
จะมาแล้วเหรอหอใจไม่ได้บอกเป็นตาแก
แต่เบิ้งแต่หัวหอดไทย
อ๋อละเบิงแต่หัวหอดทาย
มีแต่บอลเป็นตาเจน
มีแต่บอลเป็นตาเก๋
ปากเลย
เอาก็ลูกศิษย์ก็ต้องเฮ็ดตามครูบาอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออ เอาสอนอีก
แจกเบอร์โทรจนวินเนื้อ
จากบ่โทษจนวิ่งอ่ะ
เบอร์ หมู่ผู้สาวแล้วน้ำคน
หมู่ผู้สาวน้ำก่อน
หมู่ผู้สาวแล้วน้ำคนเอ
หมู่ผู้สาวน้ำก่อน
เฮ้เจ้าโซ่โซ่โซ่
เอาก่อนอื่นเนี่ยบ่ต้องคุณสั่งก็ได้ เอาเพลงแหมเพลง เกินแหมเกินแหมเพลงไหนเจ้าถนัดเอา
แต่ว่าทอนั้นทอนั้นที่ข้างของนางมันทอง เออเออเออ
แม่นจอนั้นตอนั้น
ลาว่าโอ้นอ
ของนางวันทอง
พี่แผนเอ๋
คุณคุณคุณแผนครับคุณ
ย และพี่เอ๋
พี่ดาราใส่อยู่
น่า เออ
ย
เนี่ย
ไอ้วันทองครับพี่น้อง
ท่านเป็นผัวเมีย
วันทอง อันนั้นคือวันทองวะ
ท่านเป็นผัวเมียแล
คุณพี่น้องวันทอง
้วแนวใด
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นพี่ดารา
ต้องเดินห่วง
นี่อีฟ
น้องอีฟ
นางเอกกุมารติ๊บอีฟ
สุกนวา
เพชรลำเพลินครับ
อ่าเพชรเพชรลำบรอน
ลำเพลิน
เอาลำลำเพิ่นเป็นป่ะเจ้า
ลำเพลินลำเพลินมาแล้ว
ท่านเป็นผัวเมียแล้ว
เพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเอาลำเพลินมา
อันนั้นมันคือคำบอกซื่อๆลำเพิ่นแบบว่าลำเพิ่นไหม
เจ
เกินลำเพิ่นนึงสิไหม
เอาก็ลำเพลินมันเลย
เอาลำเพิ่นแหมลำเพิ่น
ราคาลองแพงแพงเงินหน่อยเออาเห็นแต่คนคอยอ้ายขอร้องให้น้องเติมอยู่เป็นเงินยืมมาบ่ร้องตอมแต่ว่าร้องทางบ่แม่ร้องอืมแล้วก็มาพาน้องไปมากทาเงินแสนเออเออลานางเอ้ยยานสัมพันธ์มันค้อนแขนเออเออเออ
อ๋อพลังเสียงไหม
แขนแห้งแท้
ยานสัมพันธ์มันค้อนแขนเออเออเออเอาเถอะ
ป๊อดพลังเสียงไหม
เอาไหมเอาไหมข่อยมาแขนเอาไหมเอาแขนไหม
เอ อ
การปราบมันก้อนการ
เจ้าของก่อนได้ก่อนได้ก่อน
ผู้ใดผู้ใด
ยังมาไกลก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
น้อง
แม่นหยังป๋า
น้องใบเตยน้องคนไหน
ป๋าป๋าหยัง
เอาจีบน้องใบเตยบ้างเนี่ย
โบ้
ว้า
หลานนางเอ้ย
นั่นแล้ว
จ้า
เจ้ามาหอเจ้ามาเหิง
เออ
มาเดินละอาย
มาโดนหยัง
พอมาส่งค่ะ
เจ
หอมาส่งนี่
โตอีพ่อเฒ่ามาทองบ่
พอเฒ่ามาส่งค่ะ
กูมาให้นั่นหนูเคยให้พ่อเฒ่าจากแน่
ไปหวัดดีพอเฒ่าแหน่บ่
หมอบ่เห็นอาย
คือบ่มาหวัดดีพอเฒ่าแหน่
อายนอนหลับก็ตื่นน้องสาวเอ้ย
แต่ละค่ะแต่นอนหลับบ่เห็นพอเฒ่าแหน่เลย
อายขอโทษ
นั่นแหละ
ตื่นสายเพิ่น
เป็นตาซัง
น้องใบเตยงามบอ
กินแล้วก็นอนบ่
หลานนางเอ้ย
จ้า
เจ้ามันคือผู้ดีผู้งามแท้
อุ๊ยขอบคุณอายหลายๆเด้อ
เจ้ากินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับคน
ปีนา เฮ้อ้วน
ใบเตยไปว่าเป็นวะ
ไปขี่ปีนาไป
สิว่ากินนั่นก็บ่แม่นเด้ออ้ายเด้อก็กินข้าวคือคนนี่ล่
เออ
ว่ามันกินกล้วยอีอองไหมฮะ
ะ ว่าไปเนาะ
ปีนาไปเงินไปขี่หน้าไอายเด้อ
เออ
เขาคืออีงามคือน้องใบเตยว่ะ
เออ
น้าอายมีจักทงหลายทงบ่
น่า บ่มีอยู่ให้เดียว
อ้วนนี่เคยเดียว
ห่วย คือมีหน่อยจ้ะล่ะ เสียวยังเนี่ยเข้าเจ้าบัดนี้มีให้เดียว
เขาขายเลี้ยงตัว
ขายยัง
ขายหน้า
หน้าให้เดียวเนี่ยมันจะได้จักบาท
ซื้อกินตัว
อ๋อหน้าขังถนน
เมียน
โอ้แพงแพงก็สิได้หลายล้านอยู่
เจ็ดล้านหาแล้ว
ปาดแบ่งได้เด้อ
แบ่งอยู่
โอเคโอเคเมียเจ้าไปใส่ก่อน
เมียกินมาดูตาย
อันอยากมีเมียอยู่บ่ อันมีเมียอยู่บ่
เมียกินมาทุตาย
เออ
เอา
เนี่ยแหละครับพี่น้องเจ้าของฉายาเมียกินปลาทูตาย
เอา
บอกว่า
คือจังคือคือจังเห็นเหมือนนั่นไปแอนไปจีบไปจีบพนักงานเซเว่นอยู่
เอา
นั่นละ
ว่าไปอีกล่ะ
จังใดนี่
เอากันคนว่ามีเมียก็มีเมียเนาะถามน้องใบเตยน้องใบเตยเขาว่ามาจะไรก็จีบผู้สาวถาตัว
เอ
เออ
้
ถ้า
ย
ถ้าน้องใบเตยบ่ไหวก็เลยจีบผู้สาวเซเว่นซะติ
แม่นไอ้มันเจ้าชู้ได้ล่ะไอ้ไอ้จีบเพียเรียกนี่
เออ มันแล้ว
เงิน
อ๋อผู้รอเรียกใดเนาะ
เพีย ว่าแม่นเพียไอ้เพียเรียกเรียกเด้เพียน้องเตยบ่เรียกไอ้
เออ
อ๋อ
เออแล้วเออ
แล้วเด้ ไอ้จะไปจีบสาว
ก็เลยก็เลยเพื่อสาวเซเว่นไว้ท่า
เจเวนทา
เออ
เนี่ยมือมันมากเขาประมาณเลยเขาลาออก
ปัจจุบันเจ้าไปจีบเขาจะเอาแล้ว
ใส่ใส่ใส่ลองจีบลองลองจีบเบิ่งเอาลองจีบ
สะออนผู้รอเหลาเนาะ
เออ
อุ้ยจังแม่นรอเนาะพอเนาะ
ผู้สาวสองคนแหม่ พนักงานเซเว่นบ่มาเลย
อย่าบอกให้อ้ายดีเจล่ะเด้อ
เออไอเอาจริงเด้ป่ะจัน
อ้ายมักอีเด้
รอที่สุดเด้รอที่สุดในวงแล้วนี่
เออ
เออ
รอที่สุดแล้ว
รออีหยัง
รออีหลีอีหลอรออีหลีอีหลอ
เออว่า
ว่าหวานขนาดนี้อยากได้อีหยัง
เออจะได้หยังมี
ให้ได้บ่ล่ะ
มันเนี่ยมันตัวมีอยู่ที่บาทนี่เอาบ่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเก็บไว้ซะอายเอ้ย
เออ เตยเอ้ย
คนหักกันเอาคนละครึ่งเนาะ
เออ
คือประยุทธ์บอก
บอกน้องเตยนะ
โอ้โอ้
มา
เตยเอ้ย
เก็บไว้ซะย่านกินบ่อิ่มซั่นดอก
ไปเอ้ย
เมื่อวานนี้
จ้า
เฝ้าน้ำผ่อยไหม
เออ
เตยเอ้ย
ไปเอ้ย
เมื่อวานนี้
หันหน้ามาพี่ติล่ะ
ว่านี่
เออ
เออ
ว่านี่
อืม
ข่อยยังให้ไอเบียร์เลี้ยงเราอยู่
เออเลี้ยง
เอ้ยเลี้ยง
บ่แม่น
เขา
เขา
แล้ว
เลี้ยงเขา
เลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
บ่แม่นแล้ว
เลี้ยงเขา
เลี้ยงเขาไม่เลี้ยงเรา
นี่เขาบ่ให้กินเหล้า
เออ
โอ้ยเห็น
ถามน้องเตยดูได้บทอีหยัง
เดี๋ยวยัง
ตอนนี้บ่ทันมีบทค่ะ
ไว้ถ้ามีบท
จ้ะยืนสวยๆเหมือนเดิม
บอกว่ามีรับบทเป็นเมียไอ้ปิงเดี๋ยวก่อน
เออ เว้นแล้ว
นั่น
เกรงใจเกรงใจน้องเซเว่นน้องเซ
ถึงหนึ่งโป๊ะ
เออ
เว่น
ถึงหนึ่งโป๊ะ
อันนี้เป็นมิเว่าเว่าเล่นหรือเว่าอีหลีนี่
ยิงเข้าประตูเจ้าของ
ฮะ
เป็นเมียเนี่ย
อีกแล้ว
ห่วยเอาอีเนี่ยละ
ป้าดน้องเตยผู้งามเด้
งาม
ถามบอเขาจะเอาเฮาบอผู้ชายยังเฮานี่
เอา เอาก็น่ามันดีใจเลย
เว้นแล้วเฮาก็รอเหลาโอกาสนี่เนาะ
เออ
เบ้อน้องเตยมากบอ
มักบ่
ลองเอาลองด้านด้านในไม่ได้ออกนอก
โอ้ยถามใจเบิ่งนั่นมีจักคนในนี้นี่
เออ
มีจักคนอยู่ในนี้ย้านแม่นเข้าไปแล้วสิอันนั้นญาติกันอยู่นี่
ไอ้มี
เว้นแล้ว
ตรงเนี้ย
ผู้รอเนาะ
จะว่าอยู่ไอ้ไอ้คนกินลูก
เว้นแล้ว
ให้บายแน่เด้อ
เตยเอ้ยไอ้ปิงเจ้าสู้เด้
สะออนผู้มีเนื้อมีหนัง
ใส่นวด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 เบิ่งนวดนวดเออ
ปาดจับหัวนมไหม
ปาด
ยายยาย
นั่นนั่นปาด
จะไปจับนมเรา
คนขี้มาลูกบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยเยอะปาก
อันแบมาทางนี้จักหน่อยแหน่เด้อ
เฮ้ยอย่าบาก เอ้ามีแห้งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวจะอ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 ะขึ้น
เป็นหยังเรานั่นเป็นอิหยังล่ะน่ะ
เอ้ ยเดี๋ยวจะอะอะ
มีแห้งอยู่บ่
ลาก้าวถึงขุนแผนเท่า
เนี่ยอยู่หรอกสามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ไหน
มาลบอยู่ชายแดน
ล่ำจีบดู ล่ำจีบจะก่อนจะก่อนหนึ่ง
ชนะแสนคำแม้นยึดเมืองนอม
ก่อนหนึ่งล่ำจีบเอา
นัว
าไว้เอง
ตั้งอยู่พี่น้อง
ขุนแผนเลยมาได้เล่า
ใจอายครับพี่น้องบ่บ่บ่ออก
เออ
แง่แตกเลยดิ
ท้องมาเป็นคู
เออแต่
ว่าว่างานจริงว่าใจแง่แตกเลยพี่น้อง
่ แนวนิสัยเจ้า
เออ
เป็นหยังเป็นหยัง
สู้บ่เคยแพ้
กดดันเลย
กดดัน
แต่ผู้ใด
ปวดขี้
กดเกียร์
มีความรอตั้งไว้
เอาเอาพี่น้อง
ผสมใส่
เบาโน่หัวมวนครับนี่เนาะ
ด้วยค่าลม
ครับผม
เพราะว่ามันเสียงดังพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจังมาใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
โอเคครับบ๊ายบาย
โชคดีมีเงินใจครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
มีวิชาอาคม
ผม